มันถี่เกินไป
หรือว่าจะแปลงนู้นคะ
ฮะ ไม่แปลงอื่นได้อยู่เขาพุ่งอยู่ ไม่ได้เป็นปัญหา ปลูกก็ต้องเอาไหนไหนไหนเอามาดูซิปลูกยังไงอาจารย์ก็ยังไม่รู้กันจะปลูกยังไงไหน ดู
เขาบอกว่าให้จะได้ไม่ต้องรดน้ำให้อยู่ในสปริงเกิลเขา
อืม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  ทดลองไปงั้นแหละ
เอาเก้าอี้มานั่งก่อน น่าจะโอเคนะแบบนี้ ประมาณนี้ใส่จิ้มใบห้า
มันจุดมันก็ได้แต่ทำไมมัน แต่มันก็ห่างกันพอสมควรนะแต่ทำไมมันไม่ แต่อันนี้
ใช่ใช่
อันนี้มันเป็นการทดลองทดลองว่ามันจะดูดีไหม
ดูดีเลยอาจารย์
เราไปเลย อ่ามันจะดูดีไหม
เยอะ
อ่าไม่ใช่ยี่สิบถุง
ถุงเยอะถุงเยอะ
อัน
นี่นี่
อ่า
เอาถุงมาเยอะ
ห้า ห้า
อ่า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองพอแล้วไม่ทำไม่ต้องนั่นแล้ว
ทดสอบอันนี้ยี่สิบถุงอันนี้ยี่สิบถุง เอาแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำงานอื่น อ่าเอาถุง
อ่าไป กุ้งแก้วยี่สิบเป็นสี่สิบ
อ่าสี่สิบถุงพอ ที่เป็น
ไม่เหลือเอาไปคืนในร่อง พี่บูนเอาไปคืนในร่อง
ไม่ต้องคืนหรอก
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่มาเก็บตรงนี้เอามามา
คืนทำไมล่ะ มาจิ้มได้เลยมัน
แปด
นะ ตกปากกาสูงไหม ได้ลงก็ได้ตรงไหนที่มันว่าง
เอา
อ่า
ไป ไปครัวไปครัว
ทำงานฟรีเนี่ยนี่คือพื้นฐานที่เราทำนะ กินข้าวอยู่กับปู ไม่รู้
อืมแยกไปเลยจะได้ไป
แบบ
ได้ไปจิ้มจุดอื่นด้วยเลยมันเหลือเราก็ไปจิ้มจุดอื่นที่
ความรู้สึกมันจะเกิดกับปัจจุบันเท่านั้น ความรู้สึกเมื่อวานก็คือความทรงจำ แล้วเราไม่ค่อยจำความรู้สึกไม่เมื่อวานเราจะจำแต่วัตถุเมื่อวานจริงไหม
ดูซิจะรอดไม่รอดนะคอตกบ้าง ธรรมดามันต้องกระเทือนบ้างคอตกบ้างอยู่กับเราทั้งหมด
เมื่อวานเราจะจำว่าเราทำยากกินง่ายอะไรเอ่ย
เธอไม่อดทนกันหรอก
ขนมจีนเนี่ย นะเราก็ได้เรียนรู้ถ้าเราได้เรียนรู้เราจะเห็นความรู้สึกเราว่าเออฝ่ายจะกินนี่มันยาก รัดเลยไม่กินหรอกยุ่งยากเอาข้าวใส่แกงใส่เกลือจบ ไปหาเรื่องยุ่งทำไมมนุษย์ ก็ทำได้อันนี้ก็ทำไปไม่ไม่ผิด แต่ว่า แล้วไปทำทำไม มองว่าเออข้าวตัวนี้มันทำแล้ว
ฝั่งโน้นได้หมด
ให้มันทอดยอด
ข้าวโพดอย่าไปถอนนะ
ทอดอ่ะ
ถอนแต่ผักบุ้งเอา
เอา
เอามือจับเลยจับดึงเลย
หมดยัง พับพับหน่อย
อืมค่อยๆดึงไปนั่นนะ
อ่ะ
ให้มัน
อันนี้เอาเอาใส่อีกต้นหนึ่ง
ให้มันเหลือต้นแต่เราต้น นี่ผักบุ้งเย็นตาโฟ
ถุงนี้ไม่เอานะ
เอาติดดินไปสิยิ่งดี
ถุงนี้ไม่เอาเอาออกไป
เออแต่ดินก็ได้ยิ่งดีไม่มีปัญหาเก็บดินไปด้วย นะ
เกินแล้วค่ะ
ไม่เป็นไร โอเค
งั้นงั้นถุงต้องไปเอามาใหม่
เอา ขาด มันมีผัก
เกินก็แถม
นะ
แถมไป
โอ้ยเอาไปเยอะๆเลย
อ้าวเดี๋ยวหมดเกินมันก็ติดต้นได้
จะต้องไปปลูก มันจะโอ้ย
นะ
เอาไปจะต้องไปปลูกหลายที่อยู่
ถุงนี้ไม่ใช้ ถุงนี้ไม่ใช้
ได้ใหญ่ก็ได้
ถุงนี้ไม่มีรู
ประมาณคืบหนึ่งอ่ะต้นหนึ่ง
ไหนดูดิอ๋อนั่นห้าต้นเหรอ
เจ๊เจ๊โยนไม่ใจดีเลย
นี่กำลังงามเลยเนี่ยตรงนี้ดูดิ
อืมเอาเลย
เอานิ้วจุ่มก็ไปสิไอ้แยมเนี่ย
จุ่มไปแล้วรอบหนึ่งนี่ไง
จุ่มแล้วก็กดเข้าไปเลย
ดินมันน้อยอ่ะ แล้วเดี๋ยวต้องมา
ใส่ ต้องใส่ถุงให้เต็มก่อน
ไม่เอานิ้วเอาเอาไม้ได้ป่ะ
เออหนาเกินด้วยใช่ใช่โดย
อันนี้อะไรเนี่ยแม่รากหาย
เราจะถอนไปปลูกจุดอื่นด้วย
แม่ใจร้อนใช่ไหมเมื่อกี้
อันนั้นเอาไปผัดเลยครับ
ถอนเดี๋ยวถอนไปปลูกเบิร์นทางโน้นอีก
ผัดเลยแม่ แม่อยากจะกินก็ไม่บอก
สามจานสามจาน สามจานสามจาน
เออนี่ช่วยเลยนี่
อืมกำลังงาม
จานพาเล่น
เอาเลยครับผม
อ่า
จานพาเล่นขี้โคลน
ไปเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำละ
เอาเถอะมีประโยชน์
อย่าเพิ่งไปสิแม่เผื่อไปเล่นด้วย
อ้าว
โอ้แล้วมันจะรอดไหมล่ะเนี่ย
พอแล้วจ้ะพอแล้ว
รากขาดหมดแล้ว ต้นเดียวก็ได้ในจุดหนึ่งอ่ะ จุดหนึ่งใส่ต้นเดียว กระจายไปเรื่อยๆ จุดหนึ่ง
เออครับผม
อ้าวเรากำลังปลูก ผักบุ้งเย็นตาโฟ นะ พอดีแปลงที่เรา แปลงที่เราหว่านไว้ที่นู้นน่ะนะ ก็หว่านที หว่านทีเกินไปแล้วก็มาแยกผักบุ้งเย็นตาโฟเนี่ยเขา ห่างกันคืบสองคืบได้อะต้นหนึ่งเนี่ยห่างกันคืบสองคืบได้เขาจะเป็นใบใหญ่ๆละเอ้ยไม่ใช่ทั้งใบใหญ่ด้วยทั้งก้านใหญ่อะนะผักบุ้งเย็นตาโฟเราก็มากระจายปลูกในโคกพอเพียง อ่า กระจายปลูกในโคกพอเพียงของเรา งั้นเราก็กระจายไป กระจายปลูกไป เพื่อที่จะให้มันเป็นก้านใหญ่ๆห่างกันสัก สักคืบหนึ่งอ่ะโดยประมาณ
ใส่ตามโคกค่ะอาจารย์
อืมอืมใช่ใช่ถูกต้อง
อันนี้ข้าวโพดนะนี่
โอ้มีข้าวโพดมาด้วยนะ อ๋อเอาเอามีข้าวโพดมาด้วยจะรอดไม่รอดไม่รู้ อืมอันนี้ข้าวโพด รับรองถ้ามีหลายคนจะถ้าปลูกหลายอย่างก็ได้เยอะกว่านี้อีก
เห็นเมื่อกี้อาจารย์ให้พี่น้องเอาเอาใส่กระถางไว้เอาทำอะไรครับอาจารย์
อ๋อใส่กระถางไว้เนี่ยทดลองใส่กระถางปลูกไปดูแล้วก็เอาไว้ขายไงบางคนก็ชอบเป็นไปแบบนี้เขาตัดกินให้มันงอกอีกงอกอีก
อืม
<laughs> เผื่อไปขาย ทดลองดูว่าเออมันจะดูดีไหมมันจะเป็นยังไง เผื่อไปขาย <laughs> เผื่อบางคนก็ชอบแบบนั้นเราก็ไม่รู้หรอกเขาชอบไม่ชอบนะลองทำดูทำไมก็ได้ให้คนมีพืชไร้สารพิษกิน รักกสิกรรมเราก็ทำหมดนะ
ไอ้แถว
ฮะได้หมดเลยได้หมดเลย
ถังนี้ก็มีสี่ถังน้ำเงินอ่ะ
อ่า
มีหมด
อ่าเลยปลูกคืบนึงห่างกันคืบนึง
สองต้นสามต้นด้วยกันได้
ได้ได้อ่าถ้ามันต้นโตๆก็ต้นเดียวก็ได้ ถ้ามันจำเป็นก็สองสามต้นก็ได้ อ่ามันเด็ดก็ตัดตัดตัดยิ่งตัดยิ่งแตก มาเลย อืม
อะไรก็ได้
เอาคนเราเนี่ยนะ ถ้าปลูกแบบขี้โลภเนี่ยนะเดี๋ยวมันก็จะมีอันเป็นไปนะ มันจะมี ลงแมลงลง มีโรคมีโน่นมีนี่สรุปแล้วมันจะแย่นะมันมีวิบากร้ายมันจะมันจะไม่เข้าท่าแม้แต่อยู่ในใจเรานะไม่ได้บอกใครนะแต่เราขี้โลภนะโอ้ยจะปลูกขายให้รวยให้รวยรวยนะรับรองเลยเจ๊ง นะมันจะมีเรื่องร้ายๆเข้ามานะ <laughs> ในชีวิตในข้าวของที่เราปลูกแต่ถ้าเราปลูกว่าเฮ้ยเราปลูกไว้กินนะปลูกไว้แบ่งปันนะอันนี้มันเป็นกุศลเป็นพลังวิบากดีนะแม้อยู่ในใจเราหรือพูดออกมาก็ตามนะเดี๋ยวสักพักนั้นก็จะเกิดสิ่งดีๆขึ้นเราโอ้ปาฏิหาริย์จะเกิดอะมือสมัครใจมันก็จะงามนะถ้ามีความรู้อยู่บ้างอะไรประมาณนึงเนี่ยปลูกไปเดี๋ยวงามเลยนะถ้าคนปลูกเพื่อที่จะให้มันเป็นประโยชน์ต่อตนเองต่อผู้อื่นนะเป็นกุศลอันนี้มันเป็นพลังวิบากดีมันจะออกมาดี
ขอบคุณครับ
ค่ะ